สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทัวร์คณะ แล้วก็มหาวิทยาลัยมทรอีสานกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นตึกคณะบริหารธุรกิจค่ะ ก็จะมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะคะ มี ห้า สาขาค่ะ สาขาที่ หนึ่ง สาขาการจัดการค่ะ สาขาที่ สอง สาขาการเงินค่ะ สาขาที่ สาม สาขาการตลาดค่ะ สาขาที่ สี่ สาขา การบัญชีค่ะ สาขาที่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นสารสนเทศค่ะ นี่นะคะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศใต้อาคารกันเลยค่ะ ไปเลย
นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศภายใต้ตึกของคณะบริหารธุรกิจนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น สถานที่นั่งทำงานหรือว่านั่งเล่นนะคะ ส่วน ฝั่งทางด้านนี้นะคะจะเป็น สหกรณ์ใต้ตึกคณะบริหารธุรกิจค่ะ
Woke up to the sun so bright, sky so blue, everything's right. Birds singing, trees sway slow, just another day to let go.
วันนี้เราจะพามาชมห้องสมุดของมทรอีสานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนเข้าเราต้องสแกนหน้าก่อนนะคะ ห้องสมุดชั้นที่หนึ่งจะมีบริการให้ยืมหนังสือแล้วก็ให้ยืมคอมพิวเตอร์นะคะ มีที่ให้นั่งเล่นให้อ่านหนังสือให้นั่งพักผ่อนค่ะ
ภายในมหาลัยของเราก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับตึก สามสิบห้า ครับ
ส่วนเวลาเปิดปิดให้บริการนะคะ ก็จะเปิดตอนหกโมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดตอนห้าทุ่มครึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะของมหาลัยนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปศาสตร์นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทัวร์มหาลัยของเรา ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปของเราขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย